สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมภูอยู่กับรายการกาชาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้ เราอยู่กับเกม เอฟ จี โอ Serve เจ พี ครับผม กับตัวละครใหม่อย่าง Biscione ครับ คลาส Lancer นั่นเอง เรามี สองร้อยห้าสิบ เพชรให้เธอ เรามีแค่นี้แหละ อ่าฮะ Biscione skip เลย สามขีด คลาส Lancer เป็นเซเบอร์ น่าจะเป็น สี่ดาว ตัวใบ ชื่อนะฮิโนะ ฮิมิมะเอะอะไรสักอย่าง นี่แหละ เอออุ้ย art สวยดิ แต่อยากได้ Servant ห้าดาว โอเค
信濃の高梨が娘、黒姫と申します。私のようなものが剣士とは、いささか気恥ずかしくもありますが、我が家に伝わるこの宝剣の力があれば、何かなせることもありましょう。どうぞ、よしなに。
โรแรกผ่านไปครับผม Biscione ได้โปรดเถอะ ให้ผม ได้เป็น ผู้ครอบครองมังกร น้องเป็นมังกรใช่ไหมมังกรหรืองูวะ skip เลยจังหวะนี้ สี่ สามขีดได้ไหม โอ้ย โอ้ no บาซากา ได้เปิดเถอะ Biscione ได้โปรดได้ผม อู้สี่ดาว อ่าฮะฉันไม่ต้องการสี่ดาวฉันต้องการห้าดาวสวัสดีเฮ้ยมันโหลดเว้ย skip เลย รุ้ง มันโหลดอะไรวะ สรุปคุณโหลดอะไร เฮ้ยมาโหลดอีกแล้ว ทุกทฤษฎีได้ถูกกำหนดไว้แล้ว สี่ สามขีดหน่อยครับ ได้โปรดเถอะ โอ้ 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 no Biscione สามขีด ขอร้องแล้วครับ ขอร้อง ขอร้อง เปิดทุกตู้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> No Biscione Biscione โอ้ไม่ต้องการ ซี วี เว้ยเฮ้ยประกายแสงสีทองแห่งโคนะฮะ คลาส assassin นั่นเอง <laughs> เออมันเป็นนินจาด้วยไอสัตว์กูไม่น่าพูดเลยประกายแสงสีทอง โอ้กูยังไม่มีเลยเนี่ย
わらわの名は武則天。わらわを刺激しよう。
ประกายแสงสีทอง นินจาโอ้ assassin โอ้
不遜すぎて逆に興味が湧いてきた。
<laughs> ไปกันต่อครับได้อีก หนึ่งโร เออ skip เลย ขอร้องแล้วครับ Biscione อุ้ยสามขีดเว้ย Biscione คาสเรนเซอร์มาแล้ว ชิต โอ้ ได้สี่ดาว ตัวใหม่มาสามตัว แล้วก็
私はジャーンシーのラーニー、ラクシュミー・バーニ。
ตัวหน้าตู้ เป็นสี่
この度は女神の加護とともに降下し、
เออบิชอนนี้
理不尽なる侵略に抵抗するためならいくらでも力を貸そう。
สิบห้าพอไหม อ่ะ Biscione ฉันทำเพื่อเธอแล้วนะ สามสิบโรสุดท้าย เพื่อ Biscione <laughs> มันไม่โหลดว่ะ ชิปหายละ เออ skip ไว้ เออสี ลุง เออสีเว้ยเออจบแล้ว Biscione ก็ บทสรุปนะครับ ไม่ได้ครับผมกับตัวละครใหม่อย่าง Biscione <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร เปิดกาชาเกมอะไร แล้วเจอกันครับบายบาย ขอให้ทุกคน อย่าเกลือแบบผมนะครับ บ๊ายบาย